แค่มีเธอเดินไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้น เสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Vibeon เท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob โอ้โห diamond ครับผม diamond เจ้าเทอร์โบนะฮะ เทอร์โบ สามพัน ตัวใหม่ Brainrot God Diamond บ้านว่างอยู่พอดีใช่ไหม ไปเลยครับอ่าฮะชื่ออ่านยากมาก อ่านว่าเทอร์โบแล้วกัน เทอร์โบ สามพัน มาเลย Brainrot God ตัวใหม่ ในแบบ diamond ให้เงิน สองแสนสองหมื่นห้าพัน ต่อวินาที ราคา ยี่สิบห้า ล้าน ส่วนตัวปกติอยู่ข้างบน ตัวปกติได้มาแล้ว อยู่นี่ ราคา ยี่สิบห้า ล้านเหมือนกัน ให้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ต่อวินาที เราควรจะตัวไหนออกดี บ้านเราเต็มแล้ว เออ ผมเห็นเขาเจออีเวนต์ทาโก้อยู่นะ มีอีเวนต์ทาโก้แล้วก็อีเวนต์ที่เป็นท้องฟ้าเป็นออโรรานะครับ เหมือนจะต้องใช้เจ้าวัวตัวนี้เนี่ย ในการขโมยแล้วก็เอามารวมร่างอะไรกันสักอย่างนะฮะ ซึ่งมันไม่น่าจะทำได้ด้วยตัวคนเดียว มันแล้วมันเปลือง secret ด้วยอ่ะกว่าจะได้มา ไม่อยากใช้เลย อ่ะเดี๋ยวรอดู โอ๊ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนจะมีทาโก้อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดอีเวนต์มา อ่ะแต่เรามาตามหาเจ้า Brainrot God สองตัวก่อนนะฮะ มีอีกสองตัวที่ยังไม่ได้ เจ้าตัวใหม่ Brainrot God เจ้าตัวนี้ เจ้าแมว Nyan Cat นะครับ แล้วก็คุณลุงชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยดู Brainrot God แล้วก็รอ secret นะครับ เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ย secret ไม่มีเป็น mutate เลย Gold Diamond Rainbow ไม่มีเลยฮะ secret มีแต่ร่างธรรมดา เนี่ย secret secret มีหลายตัว แต่ว่าบ้านเต็มแล้วทำยังไงดี อืม Brainrot God ที่เป็น diamond เจ้าโอดิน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 ดุน หรือว่าเจ้าตาลาเลโลตาลาลา ไม่อยากลบตาลาเลโลตาลาลาเลย มีทั้งเป็น Bloodrot มีทั้งเป็น rainbow แล้วก็มีเป็น diamond นะฮะ ลบตัวนี้แล้วกัน ยีราฟ จีราฟาสเรเตร thank you ยีราฟ แล้วก็อ๋อตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย เราได้ diamond มาแล้ว ลบตัวนี้ด้วยสองตัว thank you นี่คือ Brainrot God โอเค boost เรียบร้อยนะฮะ boost แล้ว rainbow แล้วทีนี้ก็รออย่างเดียว รอว่าจะมาไหม โอ้โห เจ้าช้าง ครั้งก่อนเจอบ่อยมาก diamond นี่ก็ยังมาอีกฮะ เอ๊ะทำไมผมวับ <laughs> เจ้าช้าง diamond มาบ่อยจริงๆตัวนี้ เป็น diamond ด้วยนะ เจอ สามสี่ ตัวแล้วเนี่ย อ่ะ diamond diamond เมื่อกี้ก็ diamond นะฮะ Brainrot God Turbo สามพัน แต่ secret ยังไม่มี mutate เลยครับสักตัวหนึ่ง โอ้ยมาอีกแล้ว เพิ่งส่งกลับไปเมื่อกี้ เจ้าเทอร์โบ สามพัน ร่างปกติ Brainrot God ขอร่าง rainbow หน่อยนายเทอร์โบ สามพัน ไปเรียกมาหน่อยเร็ว มีอีกไหม มี mythic โอเครอรอรอ secret ยังไม่มาฮะ โอ้โหตาลาเลโลตาลาลา ไม่เป็น rainbow อีกแล้ว rainbow rainbow เครื่องทำ rainbow จะหมดหรือยัง เหลืออีกสี่นาที โอเคฮะ rainbow หมดไปแล้วหนึ่งรอบ Brainrot God ตัวใหม่ยังไม่มานะฮะ ต่ออีกรอบหนึ่ง รอบละสิบห้านาที สองร้อย Robux แล้วก็ตามด้วย boost เซิร์ฟ อือฮึอีก หนึ่งพัน Robux เออแพงจริงๆแพงจริงๆ ขอ secret rainbow หน่อยสิแพงขนาดนี้ secret rainbow อ่า Brainrot God rainbow ที่แบบไม่ต้องสุ่มตรงนู้นน่ะเดินออกมาเอง แล้วก็ Brainrot God ตัวใหม่นะอีกสองตัวที่ยังไม่มา มาเถอะนะ รอนานแล้วนะ มาสักทีสินะ แล้วทาโก้งทาโก้นะฮะไม่รู้จะมาอะไรยังไงสองตัวแล้วฮะมันต้องมีแบบอะไรล็อกไว้หรือเปล่า จากครั้งที่แล้วก็สี่ตัวใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด วันนี้สองตัวแล้วฮะ คือไม่ได้เก็บเลยตัวนี้ เป็น diamond Brainrot God แต่ราคาไม่สูงเอ๊ะ มัน <laughs> มัน replay ป่ะเนี่ย ตามด้วยตัวนี้ตาลาเลโลตาลาลา มันเหมือนมัน replay เลย ถ้าเป็น rainbow เก็บอยู่นะ แต่ตัวธรรมดาพอแล้วเต็มบ้านแล้ว โอ้ตาลาเลโลเอาไม่ใช่ตาลาเลโล <laughs> อะไรนะ Los Tralaleritos ร่างธรรมดาครับแต่เป็น secret โอ้ย อืมเนี่ยเห็นไหมเลยต้องมาเล่นในเวอร์ชัน mod เนี่ยกว่าจะมาแล้วมาไม่ติด mutate อะไรเลย เออเดี๋ยวนะบ้านเต็มใช่ไหมเนี่ยหรือว่า อ่ายังยังยังโอเค เฮ้ออุตส่าห์มา สองตัวแล้วฮะ Los Tralaleritos สามเกลอสามเกลอเราลบอะไรทิ้งดีคงต้องลบอันนี้แล้วล่ะโอดิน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  อืม โอเค secret เริ่มเยอะแต่ mutate secret ไม่มีเลย บ้านที่ฝากของเบคอนนี่ก็เต็มแล้วนะ เราต้องเก็บ secret พวกนี้ไว้แล้วก็ rebirth นะฮะเพราะว่าตอนนี้ rebirth น่าจะมีเพิ่มมาอีกสองมั้ง ใช่ไหม rebirth หนึ่งสองสามสี่สี่ rebirth อะ ต้อง rebirth อีกแล้ว มันตามตัวนี้ตลอดเลยไหมใช่ไหมหรือว่ายังไงถ้าตาลาเลโลตาลาลามานี่คือแบบใช่เลยครับ วน loop เดิม สามตัวแล้วนะวันนี้ diamond ตัวนี้เนี่ย ดูซิมีไหม ตาลาเลโลตาลาลา ถ้าออกมานี่คือใช่เลย วน loop ยังไม่มายังไม่มา ติดไหมไม่ติดอะไรเลย เทอร์โบสามพัน แวะมาเยี่ยมแวะมาเยี่ยมแวะมาทักทาย ว่าเพื่อนนายจะมาหรือยัง เอาแบบ mutate อะ secret นะเจ้าหมึกก็ได้ เจ้าหมึกหรือว่าเจ้าลอสตาลาเลริโตส เป็น rainbow อะนะ secret rainbow แล้วก็สองตัวใหม่ยังไม่เจอเลย ยังไม่ได้เห็นหน้าเลย Brainrot God rainbow จะหมดหรือยัง rainbow เหลืออีกเจ็ดนาทีเวลาผ่านไปเร็วมากมันต่อเวลาได้ไหม ต่อไปเลยได้ไหม ได้เหรอ ตรงนี้เจ็ดนาทีนะฮะถ้าเกิดเติมไปจะเป็น ผมคุยกับใครได้มั้งพี่คือพี่เห็นไหมเครื่องตรงนั้นนะผมกดไปเมื่อกี้ ผมนึกว่ามันจะต่อเวลาให้ไม่เลย มันกิน Robux ไปเลยทีเดียวหายไปเลยสั่งมาจากร้านไหนมันทำงานได้ไม่ถูกต้องพี่ผมขอร้องเรียนเนี่ยฮะ Roblox ไม่ต้องไปเติมนะครับ ไม่ว่าจะ map ไหนก็ตามคือดูผมเติมหรือว่าดูคนอื่นเติมก็พอแล้วนะฮะเจ้าจิราฟาเซเรเตร ตัวปกติ อันนี้ก็มาบ่อยนะ Diamond Rhino เจ้านี้ก็มาบ่อยนะครับตาลาเลโลตาลาลาแต่ไม่ยอมติด rainbow สักทีโอ้ยเพิ่งส่งไปเมื่อกี้ แล้วนายก็กลับมา Diamond โอดินดินดินดุน ตัวที่สี่ไหม <laughs> มาบ่อยบ่อยจริง บ่อยของแท้นั่นคือตัวนี้ ไป สองร้อย Robux แล้วก็อันเดิมฮะอีก หนึ่งพัน Robux ตาลาเลโลตาลาลาเป็นโกฮะเออเก็บก็ได้มาจะได้ครบ ตราลาเลโลตาลาลา เรามีทั้ง diamond มีทั้งโกมาเร็วโก diamond มีโกนะครับแล้วก็มีข้างบนอีก มีเป็น Bloodrot แล้วก็ rainbow ตัวปกติขายทิ้งไปแล้ว <laughs> วันนี้รอไปสิบถึงสิบหรือยัง รอไปสิบแล้วครับสิบนาทีฮะ สิบนาทีนี้โอ้โหมาอีก คือครบชุดเลยอะเก็บไว้ดีไหมอะ ตาลาเลโลตาลาลาโอ้โหสิบนาทีเพิ่งจะเจอครับไม่เจอ Brainrot God ไม่เจออะไรเลย เป็น boost ที่แบบเงียบเหงามากรอบสุดท้าย ของ rainbow boost เซิร์ฟไปต้อง สามพัน Robux นะครับ สามพัน กว่าด้วย ได้ secret มาแค่ตัวเดียว มันช่วยไหมใน boost เซิร์ฟ โอ้ diamond <laughs> diamond จิราฟาเซเลโตเร เออตัวไหนออกดีอ่ะ อืมที่ว่างอยู่ใช่ไหมข้างบน ไปไปไป อือฮึ diamond ครับจิราฟาเซเลโตเร ขอโทษนะนาย ถึงแม้ว่านายจะเป็น diamond ก็ตาม แต่นายให้เงินน้อยมาก thank you ที่แวะมา โอ้วันนี้มาเยอะมากตาลาเลโลตาลาลา Secret มาแค่ตัวเดียววันนี้ เสียใจมาก มาน้อยจริงๆ อืม พอไม่ได้ boost เซิร์ฟพิซซ่ามาเยอะครับ เนี่ยฮะ พิซซ่า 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 แสดงว่ามันก็ช่วยนะ แต่ว่าช่วยแบบระดับ epic legendary อะไรเงี้ยมาเยอะขึ้น mythic แต่พวก Brainrot God กับ Secret นี้ก็ยังยากเหมือนเดิมฮะ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับ สามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า Member นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย